เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัติกันครับวันนี้อยู่กับผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวครับไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวทางด้านฝ่ายบริหารเองนะครับที่วันนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ไปรอนะครับสอบถามทางด้านของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่เดินทางเข้าไปยังอาคารชินวัตรเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับและเรื่องของการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตมีความคืบหน้าจากทางด้านของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ออกมาเปิดเผยด้วย ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภานะครับทั้งสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ร่วมประชุมกันเพื่อ พิจารณากรอบข้อตกลงความร่วมมือของไทยแล้วก็ยุโรปซึ่งก็ผ่านไปด้วยดีนะครับรวมไปถึงประเด็นเรื่องของการจะร่วมรัฐบาลมีความคิดความเห็นจากพรรคการเมืองต่างๆมาฝากกับคุณผู้ฟังกันเดี๋ยวติดตามได้ในรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับ พาคุณผู้ฟังมาเริ่มต้นกับความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารกันก่อนนะครับวันนี้เองนายกรัฐมนตรีเข้าที่ทำงานตึกชินวัตรปฏิเสธให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเป็นวันที่2โดยจะขอให้สัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้ขณะเดียวกันก็เตรียมที่จะลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าอาคารชินวัตรเมื่อเวลาประมาณ 11:20 น.โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับก็สื่อส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะสอบถามไปถึงกระแสการเมืองที่กำลังเป็นประเด็นในขณะนี้โดยเฉพาะกรณีที่พรรคเพื่อไทยนั้นมีมติไม่ให้พรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ไปเทียบเชิญทางพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลแทน โดยประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารตอบเพียงสั้นๆบอกว่าขอให้เป็นวันพรุ่งนี้จะให้สัมภาษณ์ในประเด็นการเมือง ขณะเดียวกันในวันศุกร์วันที่30สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการที่จะลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชน แล้วก็มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยครับ ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ เงินดิจิทัลวอลเล็ตกันบ้าง ทางด้านของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็ออกมาย้ำนะครับ บอกว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้าเพิ่มอำนาจประชาชน แล้วก็มั่นใจด้วยว่านายกรัฐมนตรีแพทองธาร พร้อมที่จะแก้ปัญหาประเทศ เพื่อยกระดับ SME ฟื้นฟูเศรษฐกิจครับ โดยนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาของประเทศในทุกด้าน พร้อมกับจับมือประสานกับทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน เพื่อแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาเศรษฐกิจทำให้ไม่ได้รับการฟื้นฟูมานาน 8-9 ปี นายสงครามบอกด้วยนะครับว่ารัฐบาลนั้นพร้อมประสานทุกฝ่ายในการเดินหน้าโครงการของรัฐบาลทุกโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับประชาชน พร้อมกับยกระดับราคาสินค้าเกษตรทั้งข้าวมันสำปะหลังยางพารารวมไปถึงทั้งอ้อยก็จะมีราคาสูงขึ้นอย่างแน่นอน โดยรัฐบาลมั่นใจนะครับว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจยกระดับธุรกิจ SME เพื่อเพิ่มกำลังซื้อช่วยให้คนมีงานทำได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญรัฐบาลยืนยันว่าการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นก็จะยังคงทำต่อไป แต่จะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขตามสถานการณ์ให้เหมาะสมตามจุดหมายที่วางเอาไว้ เพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องพึ่งกำลังซื้อกระตุ้นให้เศรษฐกิจนั้นหมุนเวียน ส่วนนโยบายใดๆที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงเอาไว้กับประชาชนยืนยันว่าจะทำเต็มที่ซึ่งการแก้ปัญหาปากท้องก็คือหัวใจของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารในช่วงแรกที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังครับ ช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติไปติดตามกันกับวันนี้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา เป็นการพิจารณากรอบความร่วมมือระหว่างไทยยุโรป ซึ่งก่อนการเข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องนี้นะครับ ก็มีประเด็นของการเสนอให้ถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน รวมไปถึงยังมีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่อการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่จะมีพรรคต่างๆนั้นเข้าไปร่วมหรือว่าบางพรรคหลุดออกจากขั้วฝ่ายรัฐบาล เดี๋ยวมาติดตามกันครับในช่วงจับกระแสนิติบัญญัติ ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับ อย่างที่บอกไว้ว่าความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้มีการประชุมรัฐสภานะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกเลิกอำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกจากระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้ครับ ซึ่งการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้ก็ถือเป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 29 สิงหาคม 2567 ซึ่งมีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมครับ โดยที่ประชุมก็ได้พิจารณาวาระเรื่องด่วน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ยกเลิกมาตรา 272 ซึ่งนายชัยธวัฒน์ตุลาธนกับคณะเป็นผู้เสนอ ซึ่งก็ค้างมาจากการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 3 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 4 สิงหาคม 2566 โอกาสนี้นายพริศวัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน แล้วก็เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ระบุนะครับว่าตนเองในฐานะตัวแทนของนายชัยธวัฒน์ขอชี้แจงเกี่ยวกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เนื่องจากนายชัยธวัฒน์นั้นไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงด้วยตนเอง ก็บอกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เสนอไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปีที่แล้วนะครับ มีสาระสำคัญเพื่อยกเลิกมาตรา 272 ตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ให้อำนาจสวซึ่งมาจากการแต่งตั้งสามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีทั้งนี้เป็นความพยายามในขณะนั้นที่ต้องการให้การเลือกนายกรัฐมนตรี ภายหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาตรา 272 ตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 60 ได้สิ้นสภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอธิบายให้ชัดเจนครับคุณผู้ฟังก็คือว่า สวที่มาจากการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 60 นั้น ก็หมดวาระไปแล้วที่ผ่านมา แล้วก็มีสวชุดใหม่ 200 คนเข้ามาทำหน้าที่แทนแล้วนั่นเองนะครับ นายพริศบอกว่าดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาวันนี้ ตนเองเนี่ยจึงเสนอให้ที่ประชุมนั้นถอนระเบียบวาระดังกล่าวออกจากการประชุมร่วมกันของรัฐสภา แล้วก็ยังทิ้งท้ายฝากเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยนะครับ หวังว่าในอนาคตจะไม่มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อทำให้ผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน สามารถมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีได้อีก และต้องการให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาบ่อยครั้งมากขึ้น เนื่องจากมองว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่ได้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยสากล จึงจำเป็นต้องอาศัยการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในการที่จะแก้ไขนะครับ มีเสียงบางช่วงบางตอนของนายพริศเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
แต่ถอนด้วยการตั้งข้อสังเกตพ่วงไปด้วย 2 ข้อสังเกตด้วยกันนะครับ ข้อสังเกตที่1ครับนั่นก็คือถึงแม้ว่ามาตรา 272 จะสิ้นสภาพแล้ว ผมก็หวังนะครับว่าจะไม่มีใครในอนาคตที่จะเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆที่ทำให้ใครก็ตามที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนมีอำนาจในการมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยสากล แล้วก็ข้อสังเกตที่2ท่านประธานต้องยอมรับว่าถึงแม้มาตรา 272 จะสิ้นสภาพแล้วรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกหลายจุดที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากลแล้วก็นำมาสู่ปัญหาทางการเมืองที่เราเห็นกันอยู่หลายเรื่องณปัจจุบันนะครับซึ่งแน่นอนครับการจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหรือว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแห่งนี้ ผมก็ขอตั้งข้อสังเกตข้อที่2ไว้ว่าถ้าเราย้อนไปดูนะครับนับตั้งแต่วันที่เรามีการแต่งตั้งรัฐบาลชุดแรกหลังจากการเลือกตั้งและมีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ 11-12 กันยายนเนี่ยเรามีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเนี่ยผมนั่งนับในเว็บไซต์เนี่ยแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะเดินหน้าในการแก้ไขบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญหรือว่าพรบที่มันเป็นปัญหาเราก็จำเป็นครับท่านประธานที่จะต้องมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาบ่อยขึ้น
ขณะที่ทางด้านของนายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็กล่าวนะครับว่าตนเองนั้นเห็นด้วยกับการถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งสวที่มีมาตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ได้หมดวาระไปแล้วการให้อำนาจสวเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีจึงไม่ควรเกิดขึ้นอีกทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจากเสียงของประชาชนและคาดหวังว่าจะเห็นความร่วมมือของสมาชิกรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศต่อการพัฒนาประชาธิปไตยไปพร้อมๆกัน ด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาก็กล่าวนะครับว่าข้อเสนอในการขอถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยเมื่อไม่มีข้อขัดแย้งจากสมาชิกรัฐสภาจึงขอถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกจากระเบียบวาระการประชุม ร่วมกันของรัฐสภาตามข้อเสนอของนายพริษฐ์นั่นเองครับ นี่ก็เป็นกรณีของการถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ของฉบับที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธน อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้เสนอเอาไว้ซึ่งก็เป็นเพียงฉบับเดียวนะครับส่วนฉบับอื่นๆนั้นที่ทางด้านของนายพริษฐ์เป็นผู้เสนอยังไม่ได้ถอนออกไปนะครับก็รอการพิจารณาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในครั้งถัดไป ต่อมามาดูกรณีของสสอดิศร กันบ้างครับพรรคเพื่อไทยที่ขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นกลับไปทบทวนใหม่หลังจากมีการประกาศถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ โดยนายอดิศรเพียงเกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแถลงมติของพรรคขอถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วก็ขอเป็นฝ่ายค้านโดยนายอดิศรบอกว่า โดยส่วนตัวตนเองเคารพพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อย่างยิ่งเคารพในประวัติการต่อสู้ที่ผ่านมาและคนไทยได้ยกย่องให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นวีรบุรุษนาแกเนื่องจากมีผลงานโดดเด่นแต่กรณีที่จะถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนั้นไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลใดที่ทำให้ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าล่าสุดเท่าที่มีโอกาสเจอกันเนี่ยก็ยังระบุเลยว่าจะสนับสนุนรัฐบาลเพื่อไทย อย่างไรก็ตามนะครับตนเองเนี่ยเข้าใจว่าการเมืองไทยเป็นเรื่องของแต่ละพรรคแต่ขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทบทวนเรื่องนี้ย้ำว่าเพื่อไทยเนี่ยให้เกียรติทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ซึ่งเป็นรุ่นพี่นายร้อยของใครหลายๆคนเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจที่มีบทบาทส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการน้อยใจเรื่องใดหรือไม่ตนเองไม่ทราบจึงอยากให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ตัดสินใจใหม่เพื่อร่วมกันเดินหน้าประเทศหากไปอยู่ฝ่ายค้านอาจจะไม่ได้มีบทบาทแต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะมีกี่เสียงก็มีส่วนสำคัญบอกด้วยนะครับว่าตนเองเนี่ยพร้อมจะไปรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ถึงพรรคขออย่าน้อยใจเพราะอายุมากกันแล้วพร้อมฝากบอกว่าเป็นตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์ต้องเข้มแข็ง นอกจากนี้นายอดิศรยืนยันด้วยนะครับว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีตั้งคณะรัฐมนตรีตามความเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็คาดว่าใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วในเร็ววันนี้ครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับกับกรณีการตั้งคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนางสาวแพทองธารชินวัตรครับ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหววันนี้คุณผู้ฟังครับที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภานะครับทางด้านของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ก็ได้เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยที่อาคารรัฐสภาครับ โดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยครั้งที่5ในโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดขึ้นที่อาคารรัฐสภา พร้อมกล่าวย้ำต่อเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ครูอาจารย์ของสถาบันการศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครที่มีผู้เข้าร่วมในครั้งนี้เนี่ยมากกว่า 500 คนถึงเรื่องความสุจริตภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศดำเนินการปกครองมากว่า 90 ปีและเห็นว่าอนาคตของบ้านเมืองอยู่ในมือของเยาวชนและคนไทยทุกคน รัฐสภาจึงต้องการปลูกฝังให้ได้รับข้อมูล มีประสบการณ์ ได้เห็นรัฐสภา ซึ่งเป็นสถานที่ดำเนินงานด้านนิติบัญญัติ ที่เป็นตัวแทนประชาชนจากทั่วประเทศ มุ่งมั่นเข้ามาทำหน้าที่การเสริมสร้างประสบการณ์ต่อเยาวชนในครั้งนี้ โดยรัฐสภาหวังให้ผู้เข้าร่วม ซึ่งเป็นคนสำคัญที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญในยุคใหม่ต่อไปครับ มีเสียงบางช่วงบางตอนของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ผมเชื่อว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการส่งเสริม การสร้างความตระหนักรู้นะครับและการมีส่วนร่วมของเยาวชน นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์นะครับในกรุงเทพมหานครในการแสวงหาแนวทางในการส่งเสริมค่านิยมนะครับวิถีชีวิตประชาธิปไตยที่ประชาชนตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะครับการสร้างบ้านเมืองสุจริตเพื่อพัฒนาสังคมการสร้างมาตรฐานความสุจริตต่อการดำรงชีวิตในสังคมต่อไปนะครับก็ใช้โอกาสนี้นะครับ แสวงหาความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตย ให้ตัวเองให้มากนะครับเพราะว่าท่านคือคนสำคัญในอนาคตที่จะต้องเป็นคนที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญนะครับยุคใหม่ต่อไปนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางจงเดือนสุทธิรัตน์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวย้ำถึงความสำคัญของโครงการนะครับที่เริ่มจัดมาตั้งแต่ปี 64 จากดำริของนายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาต่อเนื่องมาจนถึงปี 67 ในสมัยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา ซึ่งนายชวนหลีกภัยเห็นว่าการที่ทุกคนจะช่วยนำพาประเทศให้พ้นจากปัญหาและอุปสรรคทางการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไปสู่จุดมุ่งหมายเรื่องบ้านเมืองสุจริตได้ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือร่วมใจในการทำบ้านเมืองให้สุจริตยืนหยัดในความถูกต้องและกฎหมายบ้านเมืองการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างการเรียนรู้แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับเยาวชนถึงความสำคัญของการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี สนับสนุนแนวทางการขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการสร้างบ้านเมืองสุจริตรวมถึงการปลูกฝังค่านิยมวิถีประชาธิปไตยให้เป็นบรรทัดฐานการดำรงชีวิตต่อไปด้วยซึ่งกิจกรรมก็มีทั้งการเสวนาทางวิชาการเรื่องหลักธรรมทางศาสนากับการพัฒนาประชาธิปไตยการบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทเยาวชนและประชาธิปไตยแล้วก็แบ่งกลุ่มย่อยระดมความคิดเห็นเยาวชนกับการมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยมีการอภิปราย การแบ่งกลุ่มย่อย การแสดงความเห็น นอกจากนี้แล้วเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ยังได้ชมนิทรรศการให้ความรู้บ้านเมืองสุจริต หัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตย มีการมอบหนังสือหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตย หนังสือสุจริตชนเพื่อเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริต และหนังสือประเทศรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริตให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับ แล้วก็ยังมีการมอบให้กับห้องสมุดของโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้จัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดพิษณุโลก สมุทรปราการ จันทบุรี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจัดที่เพชรบุรีครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาในวันนี้ที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังนะครับ ช่วงสุดท้ายวันนี้ครับ ทุกวันพุธและพฤหัสบดี ก็พาคุณผู้ฟังไปเช็คข่าวจริงข่าวปลอมนะครับ กับช่วง Check It Out วันนี้ไปดูกันหน่อยครับว่าผู้ชายเครียดแล้วทำงานหนักมีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากใช่เรื่องจริงหรือไม่ ติดตามได้ในช่วง Check It Out ครับ
หากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากใช่เรื่องจริงหรือไม่มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องหากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการบอกต่อข้อมูลโดยระบุว่าหากผู้ชายมีความเครียดและทำงานหนักจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดแต่มีข้อมูลว่าอายุที่มากขึ้นและมีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอาจเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงได้อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดว่าความเครียดและการทำงานหนักจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ความเครียดคือการตอบสนองของร่างกายต่อสภาวะกดดันทางร่างกายจิตใจและอารมณ์จากการสืบค้นข้อมูลพบว่าความเครียดอาจเกี่ยวข้องกับการขยายและการแพร่กระจายของมะเร็งในหมู่ผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างไรก็ตามความเครียดไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งแต่ความเครียดอาจนำไปสู่การมีพฤติกรรมเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้แก่สูบบุหรี่ดื่มสุราเป็นต้นความเครียดส่งผลกระทบหลายด้านดังนั้นควรหาวิธีผ่อนคลายจากภาวะเครียด เช่นการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำกิจกรรมที่ชอบ นั่งสมาธิ นอกจากนี้ควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และหากมีความผิดปกติเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะ ได้แก่ปัสสาวะออกยาก ปัสสาวะไม่สุด ควรรีบปรึกษาแพทย์ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ บทสรุปของเรื่องนี้คือการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีข้อมูลว่าอายุที่มากขึ้น และมีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก อาจเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงได้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัด ว่าความเครียดและการทำงานหนักจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก
เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้ผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ